ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV 2.4 คันนี้เป็นปี 2006 ครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี เกียร์ออโต้เข้าปกติไม่กระตุกไม่กระชาก เลขไมล์ 247,000 กว่าโลครับ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power central lock ช่วงล่างปกติซ้ายขวาไม่มีดัง ภายในโดยรวมสวยอุปกรณ์ครบ เบาะหนัง ระบบแอร์เย็น สีโดยรวมยังสวยอยู่มีเก็บ 3 ชิ้น เท่าที่ดูจากรูปน่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าหลังคา ส่วนอื่นๆก็คงต้องไปดูเองนะครับ แม็กเดิมยางยังใช้ได้อยู่ ภาษีกุมภาปี 67 รถทุกคันรับผิดชอบการโอน อันนี้ต้องสอบถามว่ามีเล่มหรือเปล่านะครับ หรือต้องรอเล่ม เพราะดูจากราคาแล้วค่อนข้างต่ำมาก อาจจะเป็นรถที่ประมูลมาก็ได้ครับ ก็ลองสอบถามพูดคุยกันดูเอานะครับ รถอยู่สุขสวัสดิ์ 30 กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว